ว่าจะเป็นรีสอร์ท
อ่าก็ดูดีขึ้น
ครับ
นี่รีสอร์ทส่วนตัวบ้านพักตากอากาศทั้งหมดก็คือที่ ก็คือมีปัญหานิดหน่อยก็คืออันนี้ก็คือในรูปแบบที่แบบว่า Grid Connect ก็คือต่อเชื่อมกับอ่าของกับการไฟฟ้าด้วย หรืออีกอย่างก็คือใช้ร่วมกับอย่างอื่น ก็คือนอกจากโซลาร์เซลล์แล้วอาจจะมีกังหันลมต่างๆ เข้ามาผสมผสานกันไป เพื่อช่วยให้เราใช้พลังงานสูงขึ้น อันนี้รูปแบบก็คือมีได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะหลังคาแบนแล้วเราต้องตั้งโครงขึ้นมาเพื่อวางโซลาร์เซลล์หรือวางไปกับหลังคาเลย บางบางคนก็คือบ้านเป็นเอียงๆก็คือวางไปไว้กับหลังคาเลยนะคะ หรืออย่างที่ที่บางบางที่เคยเห็นตึกสูงก็ติดบนผนังได้ด้วย แต่ทีนี้มีเคล็ดนิดนึงอะค่ะก็คือด้วยด้วยจากที่พี่ๆเขาอธิบายไปแล้วว่าพลังงานแสงอาทิตย์เราดวงอาทิตย์มาทางตะวันออกตกตะวันตก คือตลอดทั้งปีเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เขาจะอ้อมทิศใต้ ดังนั้นถ้าดูค่าเฉลี่ยแล้ว เราควรที่จะหันแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปทางทิศใต้ ด้วยมุมองศาที่เท่าไหร่ถึงจะดีที่สุดก็คือเฉลี่ยมาแล้วประมาณ สิบห้า องศา
สิบห้า องศาทางทิศใต้
สิบห้าองศา ค่ะ ก็คือยกมาจากพื้นขึ้นมาสูง สิบห้า องศา หันไปทางทิศใต้ อันนี้คือจะเป็นทิศที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดที่จะผลิตไฟฟ้าค่ะ
ก่อนก่อนจะข้ามตรงนี้ขอนิดนึงครับคุณบีครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในบ้านเรือนอยู่อาศัยนะครับปกติเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะไหม
ค่าใช้จ่ายตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่ายังสูงอยู่คือเขาจะคิดเป็นหน่วยประมาณกิโลวัตต์ละประมาณแสนหนึ่ง
สักเท่าไหร่ครับถามเหมือนกระเป๋าหนักเลยนะ <laughs> สักเท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้มีใครทราบไหมคะว่าจริงๆบ้านเราสามารถติดโซลาร์เซลล์ได้เยอะมากถึงมากที่สุดเลยหรือว่าติดได้แค่จำกัดคือจริงๆเราจะมีพรบตัวหนึ่งที่มาคุมก็คือพระราชบัญญัติโรงงานคือถ้าเกิดคือเราทำให้เราติดโซลาร์เซลล์ได้แค่จำนวนจำกัดก็คือประมาณไม่เกินห้าแรงม้า
ครับ อืม ไม่เกินห้าแรงม้า
คือ ค่ะคือเขาจะคิดว่าเครื่องตัวเนี้ยค่ะโซลาร์เซลล์เป็นเหมือนเครื่องจักรที่ผลิตไฟฟ้าดังนั้นเขาก็เลยกำหนดแค่ถ้าเกิดเราติดเกินห้า
ครับ
ห้าแรงม้าเนี่ยเราจะต้องไปขออนุญาตเป็นโรงงานทันที
ครับ
นั่นทำให้เป็นข้อจำกัดว่าคือบ้านเราก็จะอยู่อยู่แบบเป็นบ้านไม่ได้ก็คือเป็นแบบต้องห่างกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถ้าถ้าไม่เกินห้าแรงม้าเนี่ยมันต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ครับ
ถ้า ค่ะ พอเทียบกลับมาเป็นกิโลวัตต์อยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ก็คือเตรียมเงินในกระเป๋าไว้เลยประมาณ
ครับ
สี่แสน บาท
สี่แสนบาท
อันนี้คือกรณีที่ต่อเชื่อมกับการไฟฟ้านะคะคือไม่ได้มีแบตเตอรี่ไม่มีอะไรก็คือใช้ใช้มาเสริม
ครับใช้เสริม
ค่ะ ใช้เสริม
ต้นทุนประมาณสี่แสนบาท
สี่แสน บาท
สี่แสนบาทนี่จะลดค่าไฟได้ปีหนึ่งสักเท่าไหร่ครับกี่ปีถึงจะคุ้ม
ถ้าถ้าเน้นว่ามาใช้อย่างเดียวก็คือต้องบอกว่าใช้ได้แค่พวกแสงไฟ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่รวมเครื่องปรับอากาศ
ไม่รวมแอร์กี่ปีคุ้มทุน
เพราะว่า ในแง่ ยี่สิบ ปีขึ้น
ยี่สิบ ปีนะครับ
เรียกว่าไม่คุ้ม ตอนนี้ยังไม่คุ้ม แต่ว่าก็คือแน่นอนว่าถ้ากรณีที่บอกว่ามีการขายไฟ
ครับ
อันนั้นช่วยขึ้นประมาณ
อืม
สิบ ปีก็คุ้ม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าทีนี้ต้องดูนโยบาย
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเชียร์ให้ค่าไฟแพงๆกว่านี้ใช่ไหม ระบบนี้ถึงจะได้รับความสนใจมากขึ้น
ถ้า ถ้าถ้าอนาคตค่าไฟแพงขึ้นแน่นอนว่าจุดคุ้มทุนเร็วขึ้นแน่นอน
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเชียร์ให้ค่าไฟขึ้น ไม่ใช่นะครับไม่ดีนะ
แต่ทีนี้ถ้าเราดูจุดคุ้มทุนอย่างเดียว
ครับ
มันก็จะไม่เกิดโครงการที่จะแบบว่าสนับสนุนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คืออยู่ที่อยู่ที่ความต้องการเราด้วยค่ะว่าเราต้องการที่จะติดเพื่อคุ้มอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม
หรือเราอยากจะสนับสนุนตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ นะฮะ ภาพต่อไป
เดี๋ยวจะมีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีให้เลือกรุ่นก็คือแล้วในโซลาร์เซลล์ในบ้านเราเนี่ยค่ะ ที่ขายเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบ
ใส่เสื้อสีม่วง
ก็จะลองแบ่งเป็นรูปแบบแรกนี่คือเป็นซิลิเป็นพวกผลึกซิลิคอน ก็คือเขามาจากการที่ถลุงพวกแร่ซิลิก้าต่างๆค่ะ มาแล้วก็ผลิตเป็นเป็นโซล่า ก็จะมีหลายรูปแบบอันนี้คือยกตัวอย่างประเภทซิลิคอนทั้งหมด อย่างแรกนี่คือจะเห็นเป็นสีค่อนข้าง จริงๆก็คือเลือกใช้ตัวนี้ก็จะทำให้ประหยัดขึ้นนะคะ ส่วนตัวอื่นที่นอกจากเป็นซิลิคอนก็จะเป็นพวกสารประกอบต่างๆนั่นคือแร่แร่ธาตุต่างๆ ก็ส่วนใหญ่ก็คือประสิทธิภาพสูงจริง แต่ว่าเขาจะใช้กับพวกที่เป็นยานอวกาศหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือค่อนข้างแพงแพงมาก ประสิทธิภาพสูงจริงแต่ว่าเราคงแบบซื้อมาใช้กับบ้านอันนี้ไม่ไม่ควรเลยค่ะ แล้วก็อันอื่นๆคือข้อจำกัดมันมีเยอะทำให้นักนักวิทยาศาสตร์นะคะก็คือพยายามที่จะค้นคว้าทำไงให้มันถูกลงทำให้คนพอที่จะซื้อได้มากขึ้น หรือว่าเริ่มเอาสารสกัดจากพืชแล้วค่ะ ต่างๆ พวกนี้ค่ะ ที่เอาเอามาทำเป็นเป็นโซลาร์เซลล์แทนที่จะเป็นพวกแร่ต่างๆทำให้มันถูกลง ก็ถ้าเกิดเวลาเจอซัพพลายเออร์อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะลองเทียบเทียบราคาดูดูที่ประสิทธิภาพ
ครับ
ว่าเออแล้วก็ควรที่จะเป็นรูปแบบไหนดี
นี่คือ
นี่ นี่ก็เป็นเป็นเป็นหน้าตาที่เราเอามาเทียบกันให้ดูว่า
ครับ
สองอันนี้ก็คือตอนนี้มีขายทั่วไปแล้วอยู่ในทั้งบ้านเราทั้งต่างประเทศเนี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นซิลิคอนรูปแบบต่างๆ แต่อันนี้ก็คือเริ่มที่จะเป็น generation ใหม่แล้วที่ที่เขาเริ่มพัฒนาขึ้นมา อย่างที่บอกว่าต้นทุนมันสูง ทางสวทชเราเองอะค่ะ ก็เริ่มที่จะพัฒนาทำยังไง ตัวข้างบนนี่คืออ่าเป็นไฮบริดคือร่วมกันระหว่างผลิตโซลาร์เซลล์ได้ด้วย แล้วก็ทำน้ำร้อนผสมกันด้วย
ครับ
ก็คือทำให้เขาได้ใช้ให้คุ้มค่าขึ้น แล้วก็คุ้มทุนความคุ้มทุนจะได้เร็วขึ้น หรืออันที่สองเริ่มมีการใช้นาโนเทคโนโลยีเข้ามา
อืม
ก็ทำให้เซลล์เท่าเดิม แต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นเนี่ยค่ะ หรืออันที่สามนี่ก็คืออย่างที่บอกว่าสารสกัดจากพืชต่างๆ เป็นออร์แกนิกก็คือเอามาใช้ทดแทน
ครับ
ต่อมาก็คืออย่างที่สอง นอกจากจะเป็น เป็นไฟฟ้าแล้วทำน้ำร้อนจะคุ้มกว่าไหมเนี่ยค่ะ ก็คือหน้าตาบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วว่าเป็นเป็นแผงที่ตั้งอยู่บนหลังคาบ้านทั่วๆไป
แบบบนนี้ผมพอเห็นบ้าง
มีกี่แบบ อ่าค่ะ
แบบบนนี้เห็นเห็นบ่อยหน่อย
ตัวข้างบนนี้คือคือเขาจะเป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นเหล็กเอ้ยแผ่นโทษทีค่ะเป็นแผ่นกระจกแล้วก็มีถังน้ำคือใช้หลักการคือใช้น้ำร้อนแล้วก็ดันกันขึ้นไปตามหลัก
ครับ แบบบนนี้ถึงสี่แสนไหมครับ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงนะ
พวกน้ำร้อนนี่คือจะถ้าเทียบกับโซลาร์เซลล์ก็คือถูกกว่าประมาณสิบเท่า
ครับ
ถ้าประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นนี่ก็คือเอาอยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่าอย่างที่สองคือจะเริ่มเห็นเป็นหลอดๆจะไม่เห็นถังแล้วคือเขาจะนอกแทนที่เขาจะใช้น้ำมาแลกเปลี่ยนความร้อน
ครับ
คือเขาใช้สารเคมีแทน ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนความร้อนมันสูงขึ้น
ครับ
อย่างที่สองอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือ เราเริ่มมองแล้วแทนที่จะเป็นโซลาร์เซลล์เอ่อโทษค่ะ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียว อะไรอื่นที่ในบ้านเราอะค่ะ มันทำให้เกิดความร้อน ลองเอามาใช้เพื่อทำน้ำร้อนด้วยดีไหม อันนี้ก็คืออย่างเช่นเครื่องปรับอากาศตัวที่อยู่นอกบ้านเราค่ะ
ครับ
มีการพ่นความร้อนออกไป เขาก็เริ่มมีการคิดเอาตัวไปแลกเปลี่ยนทำให้ความร้อนเนี่ยกลับมาใช้เป็นน้ำร้อนให้เราใช้ได้ดีไหม
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าภาพรวมก็คือเรื่องความคุ้มทุนของน้ำร้อนเนี่ยค่ะ
อืม
ประมาณ สองสาม ปี
สองสามปีต้นทุนสักเท่าไหร่ครับ
สี่คุ้มแล้ว ลงทุนประมาณสี่หมื่นห้าหมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่น
ค่ะ
สองสามปีคุ้มนะครับ
แต่นี้ก็คือเทียบความคุ้มทุนที่ว่าแต่ละแต่ละบ้าน
ครับ
ท่านใช้น้ำร้อนอยู่แล้วนะคะ น้ำร้อนที่เป็นน้ำร้อนจากไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ใช้เลยก็คืออาจจะไม่ได้เรียกว่าคุ้มทุนตรงนั้น
อันนี้เป็นพลังงานลม
ค่ะ ต่อมา
เอ๊ะบ้านบ้านเรายังจะได้อยู่ไหมหรือได้เฉพาะภาคไหนครับ
<laughs> จริงๆจริงๆเขาพยายามคิดคิดค้นให้พยายามให้ใช้มากขึ้น แต่ทีนี้ถ้าดูจากแผนที่เลย
ครับ
อันนี้คือค่าเฉลี่ยของความเร็วลมของบ้านเราเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าอ่อนมาก สีจางมาก อันนี้คือความเร็วต่ำมาก อันนี้คือวัดที่ระดับประมาณ สิบ เมตร สูง สิบ เมตรจากพื้นดิน
ครับ
ที่จะค่อนข้างสูงก็คือเนี่ยค่ะ พวกชายทะเลต่างๆ แต่นี่คือมองในแง่ที่ว่าติดพวกตัวใหญ่ๆนะคะ ที่เห็นเป็นกังหันลมใหญ่ๆ
ครับ
แต่ถ้าเกิดถ้าจะให้เหมาะเนี่ยเราจะต้องพยายามเลือกตัวที่มันใช้ความเร็วลมต่ำ แล้วทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าได้
ครับ
ก็มีหลายรูปแบบค่ะ แต่ว่าพลังงานลมจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวจริงๆเราเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เรื่องทำนาเกลือต่างๆ สูบน้ำเข้านาค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือทำไงให้เกิดการหมุน
ครับ
แล้วก็เกิดมาเป็นพลังงานได้ ในหน้าตาของเขาจะมีประมาณสองรูปแบบก็คือแล้วแต่แนวแกนของใบพัด คือถ้าจะที่เราคุ้นเคยอาจจะเป็นตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะที่ติดตามชายทะเลต่างๆเนี่ยค่ะ เป็นเขาเรียกว่ากังหกังหันลมใบพัดแกนนอน ซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วลมเบื้องต้นเนี่ยสูง ทำให้ตัวค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าตัวตัวที่เป็นแนวแกนตั้งเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วลมต่ำกว่า
ครับ ครับ
ก็คือเป็นเป็นทางเลือกว่า
อืม
พยายามที่จะทำให้มันความเร็วต่ำลง แล้วก็เนี่ยค่ะก็ถ้าดูจากจากผู้ผลิตต่างๆ ก็จะมีกราฟว่าตัวไหนที่จะเริ่ม generate ตั้งแต่ความเร็วลมต่ำๆ
ครับ
แล้วก็ความเร็วลมประมาณไหนที่จะทำให้ไฟฟ้าผลิตได้ดีขึ้น แต่ทีนี้ ถ้าเกิดเราติดตั้งแบบว่าที่ใหญ่ๆเนี่ยค่ะก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องเรื่องมลพิษทางเสียงด้วย
ครับ
ก็คือถ้าเราไปอยู่ใกล้มากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์จากเสียง เพราะว่าใบพัดมันค่อนข้างที่จะแรงมาก
อืม
แต่ก็คืออันนี้ไม่แน่ใจว่ามีภาพไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือถ้าแนะนำก็คือเป็นแนวแกนตั้งตัวเล็กๆ
ครับ
หรือว่าเป็นกังหันลมตัวเล็ก ความเร็วลมประมาณสองเมตร per sec อะไรเงี้ยค่ะกำลังพอเหมาะ ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยก็อาจจะไกลตัวเรานิดนึง เพราะว่าหลักการมันก็เหมือนเขื่อน
ครับ
ก็คือต้องมีกังหัน แล้วก็มีความแตกต่างของน้ำ
ครับ
คือถ้าเกิดบ้านใครเป็นรีสอร์ทเนี่ยค่ะก็โอเคอาจจะเหมาะว่า
อืม
น้ำมันไหลต่างกันสูงต่างกันประมาณสิบเมตรขึ้นไปเนี่ยค่ะเริ่มที่จะมีแรงดันและทำให้กังหันมันผลิตได้ค่ะนี่ก็คือเป็นยกตัวอย่างมาให้ดู
ครับ
ส่วนใหญ่การลงทุนไม่ว่าโซลาร์เซลล์หรือลมหรือว่าน้ำเนี่ยค่ะค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ทีนี้อยู่ที่พื้นที่ละมันก็เหมือนกับว่าเราใช้ประโยชน์จากพื้นที่เราได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเราต้องสร้างมันขึ้นมามันก็ไม่คุ้ม อันนี้ลองยกตัวอย่างเรื่องขยะที่เราเหลือใช้เนี่ยค่ะ ก็ยังพอมาทำพลังงานได้ แล้วก็มีนักนักวิจัยมากมายเลยพยายามที่จะใช้ต้นสร้างต้นแบบขึ้นมา เพื่อนำมาให้คนที่อยู่บ้านเป็นบ้านเรือนเนี่ยค่ะมาใช้ได้ ยกตัวอย่างเช่นข้างบนนี้ก็คือเป็นประมาณห้าคน
ครับ
ถังประมาณสองร้อยลิตรเนี่ยค่ะ ก็คือลงทุนประมาณ สองหมื่น
ครับ
ก็คือพอได้ให้ใช้มาเป็นหุงต้มทำกับข้าว
ครับ อ่า พอพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ยังยังสรุปงานมีเวลาสรุปครับเชิญเลยครับ
ก็ถ้าถ้าดูจากตัวนี้ก็คือข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวที่ใหญ่หน่อยสำหรับพวกที่เป็นโรงอาหารหรืออะไรต่างๆค่ะ
ครับ ครับ
ตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือเครื่องประมาณนี้ค่ะเขาเรียก fuel cell เป็นเหมือนเซลล์เชื้อเพลิงที่เอามาเอาไฮโดรเจนมาทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจแต่ว่าตอนนี้การลงทุนยังค่อนข้างสูงอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เท่าของโซลาร์เซลล์ถึงจะได้เนี่ยค่ะแต่ก็คือเป็นเป็นอะไรที่เราควรที่จะมอง
ครับ
มองสำหรับอนาคตไว้ค่ะ
ครับ เอาละครับ ทั้งเรื่องพลังงานทั้งแสงแดดทั้งลมนะครับ แล้วก็น้ำแล้วก็ตัวไฮโดรเจน energy ด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับคุณบีด้วยนะครับ นี่เป็นพลังงานที่จะทำให้เราลดการใช้ไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมมีรายชื่อนะครับ มีมีคำถาม เก้า คำถามต่อไปนี้นะครับ เก้า คำถามต่อไปนี้ที่ทีมวิทยากรเลือกขึ้นมาตอบนะครับ จะได้ กลับบ้านติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ ทีมสถาปนิกพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับเก้าท่านนะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะอ่านทีละท่านนะครับ และผมก็มีรายชื่อเรียบร้อยแล้ว หลังจากเสร็จ เก้า คำถามก็จะเป็นการประกาศรายชื่อ สี่ ท่าน ที่จะได้รับโอกาสเข้าไปปรึกษาในคลินิก เพื่อจะปรึกษาเชิงลึกนะครับ ในเรื่องของบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อให้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับแบบสอบถามนะครับ ไหนใครมีแบบสอบถามอยู่ในมือช่วยโชว์นิดนึงนะครับนะครับ รู้สึกว่าข้างนอกเขาเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าสมควรอย่างยิ่ง เพราะว่ามีทั้งองค์ความรู้ มีทั้งเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำให้บ้านเราเนี่ยเย็นได้